ที่พักเชียงคานครับติดแม่น้ำโขงราคาแปดร้อยบาทต่อคืนนอนได้สี่คนตกคนละสี่ร้อยจะคุ้มแค่ไหนตามไปดูกันฟังโค้งเมื่อยามค่ำแลงลีน่างง
เพลงต่อไปไหนอ่ะ
<laughs> เพลงอะไรอะดาวนี่ครับฝั่งโขงสปปลาวเราสามารถแบบเอาพวกกาแฟมานั่งเช้า
โอ๊ย อ๋อเขาหาปลา
เหมาหลังแล้วก็ปิ้งย่างกันนู้
ๆปิ้งย่างได้ด้วยเหรอครับ
ปิ้งย่างได้เหรอ
นี่ครับเอาของเข้าห้องก่อน
เชิญค่ะ
ไหนเด็กๆเป็นไงบ้าง
นี่คุณยายเขามีแมวเหมือนกันสีเหมือนโซดาเลยนึกว่าอุ้มแมวไปยายมา
อ๋อ <laughs>
แมวฉันมาทำไม ยายตกใจเลย
นี่ครับแมวพักได้นะครับแล้วนอนได้สี่คนเนี่ยครับ
มีทีวีให้นะคะนี่มีแอร์ให้ด้วยนะ
อ่า อ่า
นี่มีห้องน้ำในตัว
เขามีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะไม่ต้องเตรียมมาเองเขามีให้เป็นแม่น้ำโขงนี่ครับฝั่งนู้นก็เป็นสปปลาวเจ๋งมากเลยนี่ครับวิวอย่างนี้เลย
ชอบมากเขาหาปลาเห็นวิถีชีวิตชาวประมงเนี่ยเขาหาปลาอยากกินปลาน้ำโขงเลย
อ่า วันนี้สักตัวไหมล่ะ
ปลาอะไร
ปรากฏว่ารักเธอ
君の虜にな หนูอยากกินตรงนี้ หนูกี้เผื่อทุกคนแล้วนะ หนูแก้เผื่อทุกคนแล้ว
นี่คือติดน้ำโขงเลยนะเฮ้ยดีอ่ะนู่นฝั่งลาวนะครับเนี่ยเขากำลังหาปลาอยู่นู่นฝั่งโค้งเมื่อยามค่ำแลงลีน่างง
เพลงต่อไปไหนอ่ะ
<laughs> เพลงอะไรอะดาวนี่ครับฝั่งโขงสปปลาวเราสามารถแบบเอาพวกกาแฟมานั่งเช้าๆราคาปกติเท่าไหร่อะป่ะ
โอ๊ย อ๋อเขาหาปลา ชอบมากเลยค่ะ
เอ่อหน้าหนาวอันนี้พันแปด
ห้องเนี้ย พันแปดนะครับเนี่ยราคาปกติพันแปดเนี่ยเรามาช่วงนี้แปด
เนี่ย
ตกคนละสองร้อย
ร้อย นอนได้สี่คนตกคนละสองร้อยเนี่ยครับ
เหมาหลังแล้วก็ปิ้งย่างกันนู้
ปิ้งย่างได้ด้วยเหรอครับ
ปิ้งย่างได้เหรออ๋อ
ไอ้ไฟฟ้าอะไรพวก
อ๋อเตาไฟฟ้าพี่ดาวลืมเอามา
อ๋อเตาเตาไฟฟ้า
เอง
โอ้ยลืมเอาเตามานั่งปิ้งย่างตรงนี้ชิลเลยแหละ
<laughs>
เธอจะทานที่ปิ้งย่างก็สั่งเขาได้
เออ อ๋อ
อ๋อสั่งได้สั่งได้
มาปิ้งย่าง
อ๋อ
ฝั่งนู้นเขาเรียกเมืองอะไรอะ
ชนะคราม
ชนะครามเมืองชนะคราม
อ๋อ อันนี้มันอยู่ใกล้แก่งคุดคูแล้วก็ถนนคนเดินเชียงคาน
เนี่ยครับ อ่าใช่เนี่ยเลยไปนิดนึงใช่ไหม
ไปหน่อยนี่ตรงนี้เดินเหนื่อยหน่อยนึงแล้วก็ไปถนนคนเดินก็สี่กิโลออกจากปากทางเข้ามาสองแล้วออกไปอีกสองสี่กิโล
แก่งคุดคูตรงนี้ อ๋อ
ตรงโรงพยาบาลผ่านมาป่ะคะ
อืม โรงพยาบาลผ่าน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 
อ่านั่นน่ะแล้วก็ไปขาไปนี่เลี้ยวขวามือก็เข้าไปเลยถนนคนเดิน
อ่า อ๋อ
เราหลับเราหลับตลอดคุณป้าถามว่าผ่านโรงพยาบาลไหมไม่รู้นอนอย่างเดียวเลยตื่น
คุณยายทางเลย
<laughs>
มาถึงที่พักเลยค่ะ
ซื้อหมูกระทะมาไหม
นี่
<laughs> มันจะดีนะ
วันนี้ไม่ได้เพราะวันนี้จะไปถนนคนเดิน
<laughs> อ๋อ
อยู่ใกล้ถนนคนเดินสี่กิโลนะคะนี่
นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่พักนะของเชียงคานราคาไม่แพงด้วยอันนี้แปดร้อยนะครับแมวพักได้พักได้สี่คนตกคนละสี่ร้อยแมวพักฟรี <laughs>
คือแบบ แนะนำนะใครจะมาให้โทรถามสอบถามราคากับทางที่พักก่อนนะคะ